สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกโลกที่เอ่อค่อนข้างเข้มข้น กดดันมาก ๆ นะคะ จากหนังปี หนึ่งเก้าเก้าสอง เรื่อง Glengarry Glen Ross
ครับ เรื่องนี้ถือว่าคลาสสิกเลย สะท้อนภาพวงการเซลส์ได้แบบดิบมาก
ใช่ค่ะ หนังมันพาเราไปดูชีวิตเซลส์แมน สี่ คนในช่วงเวลาแค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเองนะคะ
ๆ ครับ แต่เป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่แบบ ชี้เป็นชี้ตายอนาคตของพวกเขาเลย ในบริษัทอสังหา Premier Properties
ซึ่งเอ่อที่น่าสนใจคือเขาไม่ได้ขายบ้านสวยๆนะคะ แต่ขายที่ดินที่แทบจะไม่มีค่าเลย
ใช่ครับ โดยใช้สิ่งที่เรียกว่า leads หรือข้อมูลลูกค้า ซึ่งส่วนใหญ่ก็ อ่า คุณภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อืม แล้วเป้าหมายที่เราจะคุยกันวันนี้ล่ะคะ
ก็คือเราจะมาทำความเข้าใจแรงกดดันมหาศาลที่ตัวละครเจอครับ ว่ามันส่งผลต่อการตัดสินใจศีลธรรมยังไง
ค่ะ แล้วก็แก่นเรื่องที่หนังอยากจะสื่อเกี่ยวกับเอ่อระบบทุนนิยมบางแบบกับธรรมชาติคนเราเวลาจนมุมเนอะ
ถูกต้องครับ
เริ่มกันที่บรรยากาศในออฟฟิศก่อนเลย มันดูสิ้นหวังอยู่แล้วนะคะ
ใช่ครับ ดูอึมครึมมาก แล้วก็มีการมาถึงของเบลคอเล็กบอดวิน เล่นได้แบบโหดมาก
ไม่ได้มาปลุกใจธรรมดาแต่มาขู่เลยใช่ไหมคะ
ขู่เต็มๆครับ ประกาศการแข่งขันที่แบบโหดร้ายมาก
ที่หนึ่งได้รถคาดิแลก
ครับ ที่สองได้ชุดมีดสเต็ก
ส่วนที่เหลือ
ตกงานครับ ไล่ออกสถานเดียว
โอ้โห แล้วก็มีคำพูดติดหูด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ A B C always be closing คือจงปิดการขายเสมอ
อืม แล้วก็
และก็ที่เด็ดสุด Coffees for closers only กาแฟมีไว้สำหรับคนที่ปิดการขายได้เท่านั้น
โอ้โห มันตอกย้ำเลยนะคะว่า คุณค่าของคนวัดกันที่ยอดขาย
ชัดเจนมากครับ แล้วยังเอา Leads Glengarry ที่เป็น lead ชั้นดีมาล่ออีก แต่ให้เฉพาะคนที่ทำยอดสูงสุด
ยิ่งกดดันเขาไปใหญ่เลยนะคะ
ครับผม
พอเจอแรงกดดันขนาดนี้เราก็จะเห็นเลยว่า แต่ละคนมีปฏิกิริยาต่างกันไป อย่างเชอร์รี่ลาวีนที่แจ็คเลมมอนเล่น
ครับ อดีตดาวรุ่งที่ตอนนี้ฟอร์มตกสุด
แถมมีเรื่องลูกสาวป่วยต้องการเงินด่วน
ๆ ใช่ครับ เขาก็เลยพยายามทุกทาง แม้กระทั่งไปอ้อนวอนผู้จัดการวิลเลียมสันที่เควินสเปซี่เล่นได้เย็นชามาก
เพื่อขอ lead ดีๆ สักใบ มันดูสิ้นหวังเนาะ
ครับ มันคือภาพของคนที่ไม่เหลือทางเลือกจริง ๆ ในขณะที่เดฟมอสที่เอ็ดแฮร์ริสเล่น
คนนี้ดูขี้โมโหโกรธระบบ
ใช่ครับ เขาเลือกที่จะต่อต้านแบบผิดกฎหมายเลย ชวนจอร์จ อโรนาวอลันอาร์คินที่ดูขี้กลัวกว่า
ให้ไปขโมยลีดส์
ครับ ขโมย leads ไปขายคู่แข่งเลย มันแสดงให้เห็นว่าความกดดันมันผลักคนไปสู่จุดนั้นได้
น่ากลัวเหมือนกันนะคะ ส่วนอีกขั้วเลยคือริกกี้โรมาอัลปาชิโน
อ่า คนนี้คือดาวรุ่งมือหนึ่งของออฟฟิศเลย
ดูมั่นใจมากใช้คารมเก่งสุดๆ ตอนที่ไปกล่อมลูกค้าเจมส์ลิงค์ในบาร์นี่
อือหือใช่ครับ มันไม่ใช่แค่การขายที่ดินธรรมดา
เหมือนขายปรัชญาขายความรู้สึกอะไรแบบนั้นเลยนะคะ
ถูกต้องครับ ทำให้ลูกค้าเคลิ้มตามไปเลย ซึ่งมันก็อ่าน่าคิดว่านี่คือศิลปะหรือการหลอกลวงกันแน่
แล้วเรื่องมันก็พลิกผันใช่ไหมคะ เช้าวันต่อมา
ใช่ครับ ออฟฟิศโดนปล้น leads Glengarry ที่ทุกคนอยากได้ หายไปหมดเลย
ตำรวจก็เข้ามาสอบสวน
ครับ ทุกคนตกเป็นผู้ต้องสงสัยหมดเลย แต่ท่ามกลางความวุ่นวายนั้น เลวีนกลับเข้ามาแบบผู้ชนะ
อ้าวเหรอคะ
ประกาศเลยว่าเพิ่งปิดดีลใหญ่มาได้ เหมือนกับว่าฉันกลับมาแล้วอะไรทำนองนั้น
เหมือนจะมีความหวังขึ้นมาแต่
แต่มันก็อยู่ไม่นานครับ เพราะลูกค้าของโรมาดันกลับมาที่ออฟฟิศพอดี บอกว่าจะขอยกเลิกสัญญา
อ้าว ซวยช้ำซ้อนเลย
ครับ โรมาก็ต้องพยายามยื้อ ดึงลวีนที่กำลังดีใจสุดๆ มาช่วยเล่นละครเบี่ยงเบนความสนใจ
แล้วจุดนี้เองที่ลวินพลาด
ใช่ครับ ด้วยความดีใจหรือประหม่าก็ไม่ทราบ เขาเผลอพูดบางอย่างออกมา ที่ทำให้วิลเลียมสันจับได้ว่าเอ่อลวีนอยู่ในออฟฟิศตอนที่เกิดเหตุปล้น
โห แล้ววิลเลียมสันก็
ไม่ปล่อยโอกาสครับ เขาจับได้แล้วก็ทำลายความหวังสุดท้ายของเลวินแบบเลือดเย็นมาก
ทำยังไงคะ
เปิดโปงเลยครับว่าดีลที่เลวินเพิ่งปิดมาได้น่ะ มันไม่มีค่าเลย เพราะลูกค้าสติไม่ดีไม่มีเงินจริงๆ
โอ้โห
เป็นแค่ชื่อใน list ขยะที่เลวีนเคยได้ไป พอความจริงเปิดเผย เลวีนก็พังทลาย สารภาพหมดเลยว่าเป็นคนร่วมมือกับมอสขโมย leads
จบแบบ น่าหดหู่มาก สุดท้ายแล้ววีนก็โดนจับไป
ครับผม และที่น่าสนใจคือปฏิกิริยาโรมา
ใช่ค่ะ เขาโกรธวิลเลียมสันมาก แต่ไม่ใช่เพราะสงสารเลวินเลยนะ
ใช่ครับ โกรธเพราะวิลเลียมสันทำให้เขาเสียค่าคอมมิชชั่นก้อนใหญ่จากดีลของตัวเองที่กำลังจะโดนยกเลิกไป
มันสะท้อนเลยว่าในโลกแบบนั้น ผลประโยชน์ส่วนตัวมันมากกว่าความเห็นใจจริง
นั่นคือบทสรุปที่เอ่อเฉียบคมของหนังเรื่องนี้เลยครับ มันเหมือนบทวิพากษ์ทุนนิยม ที่เน้นแต่การแข่งขัน เน้นแต่ผลลัพธ์
ๆ จนกัดกร่อนความเป็นมนุษย์ไปเลยนะคะ
ทำลายศักดิ์ศรี ผลักคนไปสู่ทางตัน ไม่มีใครเป็นฮีโร่เลยในเรื่องนี้ ทุกคนคือเหยื่อของระบบ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง
ทำให้ประโยคที่ว่า กาแฟมีไว้สำหรับคนปิดการขายเท่านั้น มันยิ่งฟังยิ่งเจ็บปวดนะคะ มันคือสัญลักษณ์ของโลกที่วัดค่าคนแค่นั้นจริง
ใช่ครับ แล้วมันก็มีคำถามชวนคิดต่อนะครับว่า นอกเหนือจากวงการเซลล์ที่เราเห็นในหนังแล้วเนี่ย
ๆ ค่ะ
มันมีสภาพแวดล้อมอื่น ๆ อีกไหมที่การเน้นแต่เรื่องชัยชนะ หรือผลลัพธ์แบบสุดโต่ง บวกกับแรงกดดันมาก ๆ มันได้บิดเบือนคุณค่าบางอย่าง ไปหรือว่าผลักดันให้คนเราทำอะไรที่เอ่อน่ากังขา หรืออาจจะผิดศีลธรรมไปเลย ในแวดวงอื่น ๆ ของชีวิตเรา
เป็นคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อมาก ๆ เลยค่ะ